สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับปาชุยทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะมาอัปเดตกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้สรุปเรื่องราวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนักเตะอาร์เซนอลนะครับในโปรแกรมเบรกทีมชาติรอบนี้ซึ่งแฟนบอลหลายท่านก็อาจจะเลิกตั้งความหวังกับการดูฟุตบอลไปแล้วนะครับหลังจากจบฤดูกาลไปก็จะรอลุ้นกันอีกทีก็ pre-season นะครับอย่างเร็วที่สุดซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้ เปิดเผยเรื่องราวเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องความลับอะไรนะครับที่อาร์เซนอลจะ เดินทางไปเล่นเกม pre-season นะครับที่สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงโดย ทีมเนี่ยมีกำหนดการที่จะเดินทางออกจากลอนดอนนะครับในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมซึ่ง เรื่องนี้ก็กลับมาเชื่อมโยงกับตลาดซื้อขายอย่างไม่น่าเชื่อนะครับด้วยความที่ทางฟุตบอลลอนดอนเนี่ยได้เปิดเผยนะครับว่าอาร์เซนอลมีเวลาในการที่จะจัดการดีลของเบนจามินเซสโกให้เสร็จสิ้นอยู่ค่อนข้างจำกัดเหมือนกันนะครับโดยช่วงนี้เบนจามินเซสโกเนี่ยก็ยังอยู่กับทัพนักเตะทีมชาติสโลวีเนียนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมที่สโลวีเนียเล่นกับลักเซมเบิร์กแต่ว่าในเกมวันอังคารนี้ที่จะเล่นกับบอสเนียก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีโอกาสได้ลงไปสัมผัสเกมหรือไม่ยังไงเพราะว่าเจ้าตัวก็มีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆติดตัวอยู่นะครับในอีกกระแสหนึ่งก็มองว่าเป็นการเก็บตัวนะไม่ต้องการให้มีอาการบาดเจ็บหนักเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการคาดการณ์ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายออกจากอาบาไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยถึงแม้ว่าสื่อเนี่ยจะ ระบุว่าเจ้าตัวมีความ สนใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าก็ไม่คิดที่จะ ขอขึ้นบัญชีย้ายจากอาร์ บี ไลป์ซิกนะครับก็ด้วยความที่ เจ้าตัวได้รับการดูแลอย่างดีนะครับเติบโตขึ้นมาในสโมสรดังของ บุนเดสลีการายนี้ก็น่าจะต้องการตอบแทนสโมสรนะครับที่ปลุกปั้นให้โอกาสจนเจ้าตัวเติบโตเป็นนักเตะที่ได้รับความสนใจจากทีมดังทั่วยุโรปนะครับซึ่งจริงจังสุดก็ดูจะเป็นอาร์เซนอลและในขณะที่เชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกสองทีมนะครับที่จับตาดูสถานการณ์ของนักเตะทีมชาติสโลวีเนียรายนี้อยู่อย่างใกล้ชิดนะครับตามข่าวที่ได้รายงานกันออกมาแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะทำใจระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่มีเครื่องมือสำคัญนะครับอย่างตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะมัดใจบรรดานักเตะตัวท็อปทั้งหลายซึ่งก็ไม่ใช่แค่เพียงเบนจามินเซสโก้นะครับวิกเตอร์โยโกเรสอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันนะครับโดยตอนนี้เนี่ยโอกาสที่ เบนจามินเซสโกจะกลายเป็นนักเตะอาร์เซนอลมันดูจะมีมากกว่าวิกเตอร์โยโกเรสเพราะว่าสื่อชื่อดังทั้งหลายนะครับทั้งฟาบริซิโอ โรมาโน ฟลอเรนเพเทนเบิร์ก เบนเจคอบก็ชี้ไปในทำนองเดียวกันนะครับว่าการเจรจาเนี่ยเป็นไปด้วยดีนะครับซึ่งทุกฝ่ายก็อาจจะรอเวลาที่เหมาะสมนะครับซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหลังจากเกมทีมชาติในรอบนี้แต่ว่าปัญหาก็คือเกมทีมชาติในรอบนี้เนี่ยสโลวีเนียจะเล่นกับบอสเนียในวันที่สิบมิถุนายนนะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายในรอบแรกที่เปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเผลอแป๊บเดียวนะครับตลาดก็จะปิดอีกแล้วแล้วก็จะไปเปิดกันอีกทีในวันที่สิบหกนะครับเอาจริงๆก็อีกไม่กี่วันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทีมงานซื้อขายของอาร์เซนอลก็คงจะไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับอาจจะรอไปดำเนินการเซ็นสัญญากันในช่วงตลาดรอบที่สองก็ยังดูว่าไม่ช้าเกินไปนะครับแล้วก็ดูไม่ได้เร่งรัดอะไรทางฝั่งนักเตะมากเกินไปด้วยแต่ว่าปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดเบนจามินเซสโกเสร็จภารกิจทีมชาติในวันที่สิบมิถุนายนนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปพักผ่อนนะครับซึ่งทางฟุตบอล ดอทลอนดอน เนี่ยมองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเลยนะครับจนถึงวันที่สองกรกฎาคมซึ่งตามกฎหมายแรงงานของพวกนักฟุตบอลอาชีพนะครับแต่ว่ามันก็ไม่แน่ว่าในช่วงพักเนี่ยเอเย่นของเขาก็น่าจะทำงานกันอยู่แต่ว่ายังไงตัวนักเตะเองก็อาจจะต้องมีส่วนรับรู้รับทราบด้วยซึ่งกับนักเตะบางคนอาจจะมีความเป็นส่วนตัวสูงนะไม่ต้องการให้ใครมารบกวนในช่วงที่เขาพักผ่อนแล้วก็มาว่ากันอีกทีหลังจากที่เขากลับมาอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่แฟนบอลอาจจะต้องหงุดหงิดนะครับที่จะต้องรอนานขนาดนั้นแล้วในมิติของการเตรียมทีมเนี่ยเชื่อว่ามิเกล อาร์เตต้าก็ต้องการนักเตะที่เขาจะนำมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าเนี่ยไปร่วมปรีซีซั่นด้วยนะครับในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมซึ่งแปลว่าอันเดรียเบอร์ต้าและก็ทีมงานซื้อขายจะต้องดำเนินการปิดดีลเบนจามินเซสโกให้ได้ก่อนหน้านั้นจะเป็นงานดีที่สุดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะหวังว่าการปิดดีลเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่านั้นนะครับก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปในรายละเอียดและถึงแม้ว่าเบนจามินเซสโกแล้วก็วิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยจะเป็นเป้าหมายตัวสำคัญนะครับในระดับ top top ของ list ที่อาร์เซนอลต้องการจะนำมาเสริมทัพแต่ว่าความเป็นไปได้ในการที่จะพลาดนักเตะทั้งคู่เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับอย่างที่เราเห็นว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็มีการรายงานว่าอาร์เซนอลกำลังเล็งที่จะดึงเอา นิกวอลเตอร์เมเด้นะครับกองหน้าทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบสาม ปีของสตุตการ์ดที่ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวยิงไป สิบเจ็ด ประตูแล้วก็มี สอง แอสซิสต์นะครับในการเล่นให้กับสตุตการ์ดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เวสต์แฮมยูไนเต็ด ไบรตันโฮฟอัลเบียน แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับจากพรีเมียร์ลีกในขณะที่ทีมดังจากลีกอื่นๆเนี่ยก็มีทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกเจ้าประจำนะครับที่ชอบดูดเอานักเตะตัวเก่งของทีมคู่แข่งในลีกอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นก็มีทีมจากลาลีกานะครับอย่างแอตเลติโกมาดริดที่ให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ตัวแทนจากเซเรียอานะครับก็มีทีมอย่างนาโปลีและก็โรม่านะครับซึ่งก็ต้องการลายเซ็นของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันสื่ออย่างคอร์ออฟไซด์เนี่ยรายงานว่านักเตะจะมีค่าตัวราวๆห้าสิบล้านยูโรหรือก็ประมาณสักสี่สิบสองล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนั้นทางคอร์ออฟไซด์นะครับก็รายงานว่าอาร์เซนอลและก็เชลซีเนี่ยต่างก็กำลังจับจ้องดูสถานการณ์ของกองหน้าตัวเก่งทีมชาติสเปนของปอร์โต้นะครับอย่างซามูอักเชโควาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเคยเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะได้ย้ายมาเล่นให้กับเชลซีนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการตรวจร่างกายนะครับก็ทำให้ดีลเนี่ยล่มไปแล้วเจ้าตัวก็ไปทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับกับการเล่นให้กับปอร์โต้ทำไป ยี่สิบห้า ประตูจาก สี่สิบสอง เกมที่ลงสนามให้กับทีมดังของโปรตุเกสโดยนอกจากเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลแล้วทีมอย่างแอสตันวิลล่าและก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับโดยนักเตะมีสัญญาอยู่กับปอร์โต้เนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วก็มีค่าฉีกสัญญา แปดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับสื่อรายงานว่าทางปอร์โต้เนี่ยประเมินราคานักเตะรายนี้เอาไว้ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในการตามล่านักเตะในตำแหน่งหน้าเป้านะครับส่วนนักเตะในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็มีข่าวรายงานออกมาจากผู้สื่อข่าวที่เชื่อถือได้สูงนะครับอย่างเดวิดออนสตีนว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากับเกป้าอาริซาบาลากานะครับผู้รักษาประตูที่ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยซื้อมาจากแอตเลติโกมาดริดด้วยราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่ว่าระยะหลังนะครับก็ไม่ได้รับความไว้วางใจถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวนะครับกับเรอัลมาดริดแล้วก็บอร์นมัธโดยผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนวัย สามสิบ ปีรายนี้นะครับก็บรรลุข้อตกลงในการที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับโดยเรื่องของการเซ็นสัญญาเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนของการดำเนินการนะครับโดยนักเตะมีค่าฉีกสัญญามูลค่า ห้า ล้านปอนด์นะครับกับประสบการณ์เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทีมชาติสเปนราคาแบบนี้เนี่ยถือว่า เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของอันเดียเบอร์ต้าเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลต้องการจะดึงเอาโจนกาเซียนะผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของเอสปันยอลมาร่วมทีมแต่ว่าทางอันเดียเบอร์ต้าเนี่ยไม่เห็นด้วยนะมองว่าเม็ดเงินมูลค่าราวๆยี่สิบห้าล้านปอนด์หรือว่าอย่างน้อยก็ต้องสิบเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยควรจะถูกนำไป ลงทุนกับการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆนะครับส่วนการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆนะครับก็เริ่มมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวในโอกาสต่อไปเราจะนำมาพูดคุยให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลได้ติดตามกันสำหรับช่วงนี้เนี่ยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ